สวีดัสสวัสดีทุกคนชาวจุฬา วันนี้ก่อนที่เราจะไปศูนย์ซ้อมรบผมจะบอกอะไรบางอย่างก่อนนั่นเอง มา มันจะมีอยู่สองเรื่องนะ โอเค ไปเรื่องที่หนึ่งเลยดีกว่าแป๊บหนึ่ง เอา ฮัลโหลรถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กหาย ฮัลโหลเกมนี้มีรถตุ๊กตุ๊กไหม มีรถตุ๊กตุ๊กให้ฉันไหม จบนะ ก็คือ ความลับแรกก็คือถ้าคุณอยากปีนมะ ถ้าคุณอยากปีนต้นมะพร้าวคุณต้องทำให้ คุณให้คุณกด เอ้ยแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ใส่กดใส่กด โอเคสรุปคือผมทำไม่ได้บ๊ายบาย อ่ามันลงมาแล้ว ตอนนี้รอดชีวิต แปด ตั้งแต่เริ่มแรกคนเดียวกัน ไป สิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้วันนี้ ขึ้นไปเอา ไอโว ให้ได้ เออ เรียบร้อยแตกหนึ่ง จังหวะนี้ บวกก่อนได้เปรียบ มา วันนี้แหละ ผมเจอคนผมเจอคน ใครกันนะคนนี้นี่เองไป ไปไป ฮึบลงไปแล้ว มันจะลงตามหรือเปล่าโอเคไม่ลงตามเออ ขอบคุณ <laughs> ฮัลโหล ใครมันลาดมานะ ลาดช็อต ลาดช็อตให้มันลาดช็อต แค่มันลาดช็อตแค่มันลาดช็อต แค่มันลาดช็อตมีคนอยู่ข้างบนนะครับ โอเคแป๊บเก็บของ มา โอเคมาเลย ฮึบมา ผมวิ่งวางไอ้บอกก่อน ฟึบ ปึ๊บ แตกหนึ่ง แตกสอง อึ๊บ ตายก่อนจ้า มา จังว่านี้จังว่านี้ เฮ้ยมีคนวางไอโว โอเค จังหวะนี้แหละ ไปเลยไปแล้วอะ จากไหนวะนะ โอ้อย่างนี้นี่เอง <laughs> ว้ายฉันจะไม่ไหวกับแกแล้วนะ หามัน ปื๊บแตก ฮึบ ขนาดหลบเลยน่ะ โอเคอ่ะใช่ ฮึบอะ ไม่มีอะไรหยุดเขาได้ นอกจาก ปืน Mp5 อุ้ย คนนั้นมันอะไรกันแน่เฮ้ยใจหมดโอ้ใครมาเกิดข้างหลังเนี่ย ปุ๊บ ไม่โดนอีก สวัสดีครับ โอ้ยผ่านไปสี่นาที ตอนนี้ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย อู้ เฮ้ย ให้คนนั้นอีกแล้ว ใส่เหลือเกินอะ พังไอ้วอพังไอ้วอโอเค สามสองหนึ่ง แตก โอเค ตะขบใส่ บนระยะไกลที่สุดในเกมนี้ มันมีคนลัดช็อตไปแล้วครับ อู้จะตาย จะตายอย่าตาย โอเค มา ปึ๊บโอเคโดนหัวโดนหัวเออ ลีที่จุ จะจุดก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บโอเค โอเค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  โอเคโอเค แตกเรียบร้อย ฮึบ ฟึบฟึบปึ๊บ ไม่โดนฮึบ ไม่โดนอีกแล้วฮึบปึ้งเรียบร้อย เปลี่ยนเป็น Mp5 ก่อน พอเจอคนก็ last shot มันซะเลย โอเคเรามาเอาไอวอลตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ไป อู้เจ็บเจ็บแบบเจ็บมากๆตอนนี้ ตอนนี้ไอวอลด่วน เฟิบ วิ่งวิ่ง ปึ๊บ วิ่งหนีเกมมิ่ง สวยเลยกูหายฟอยผิดอีกแล้ว โอเค let's go ตายแล้ว โอ้ศพคนตายนึกว่าอะไร ปึ๊บ น่าขนาดรัวมากเลยนะ อุ้ย ยิงศพคนเฉยเลย ดีซ้ำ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 จนกระสุนหมด โอเคเหลือหกคนนะครับตอนนี้ ขณะนี้เหลือผู้รอดชีวิตหกคน กับคนรอดหกคน อู้ยใครยิงวะเนี่ย ใครยิงวะเนี่ย มีคนดูผมสองคนอ่าหนึ่งละโอเค ทำไมนี่มันดูผมไม่เลิกเลยวะเนี่ย ได้ได้แล้วดูเราได้แล้วเออจบ โอเค แค่นี้แหละ ไม่ได้จบคลิปนะ ให้มันจบได้แล้วกับการดู มันมีคนมาขึ้นมา สามสองหนึ่ง นี่ขนาดยังไม่ตาย ฮึบฟึบ ไม่ค่อยถนัดปืน ลองควงแบบเกิดอะไรขึ้น โอเคมาแล้ว ถ้าไป Mp5 ปุ๊บแกเลย ปุ๊บโอเค ลาจอดไปดีกว่า ปืนระยะไกลที่ไกลที่สุดอู้ double kill ฮึบ ฮึบ Mp5 Mp5 อืมเหมือน มือแตก เหมือนแตกเฮ้ย อะไรเนี่ย Mp5 นี่ขนาดปืน Mp5 นะครับ นี่คือคุณภาพของปืน Mp5 สังหารห้าต่อเนื่อง <laughs> ดูปืน Mp5 สิครับ ดูปืน Mp5 สิครับ ดูปืน Mp5 ดูมันทำโอ้โห ปืน Mp5 สามารถทำให้สังหารหกต่อเนื่องได้เลย แล้วกูจะเอาสองพวงมาทำไมวะเนี่ย ฮึบ คนจริงไม่ถือปืน เอากระทับไปฟาดแปลก มามามา ฮึบ สามสองหนึ่ง ปืน Mp5 Mp5 <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละที่เขาเรียกว่า Mp5 เออแตก เออ เอ้าแตกสังหารสองต่อเนื่อง ตอนนี้คนตายเพราะ Mp5 ไปหลายคนแล้ว บอกเลยว่าโหดจัดตลาดบอกสำหรับปืน MP5 ปืนปืนปืนนี้ เป็นปืนที่มีคุณภาพสำหรับผม ใช่ มีคุณภาพสุดๆมีเยอะมากๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นี่คือปืน MP5 ตึง จริงจัง Simulator อยู่ช่วงจริงจัง Simulator แล้วใครยิงกู Bagian dari bekerja, abang kabar teman malam bekerja. Gimana lah nak bekerja? คนคนจริงไม่ถือปืนวิ่งแต่ถือปืนยิง ใครมาลาช็อต คนลาช็อตเดี๋ยวนี้เยอะ หนีก่อน เฮ้ยเจอคน สายซุ่มเอาตายไปแล้วด้วย เกิดใหม่ตรงนี้ ปึ๊บข้างบนอุ้ยโดนหัว โอ้แตกนั่นไง ตามที่ตามที่พูดเอาไว้แตก ฮึบ ฮึบ โอ้ ธรรมดาธรรมดา ดูดูดู โอเคอุ้ย จะเป็นยังไงเมื่อ MP5 จะโหดจัดตลาดบอก โดยตอนนี้ปืน MP5 สังหารไปยี่สิบหกคนอ้าวแล้วไม่ไม่ดูหน้าไม่ดูหลังเลย โอ้ตายแน่ตายแน่ ปืน MP5 เนี่ย ที่จัดการทุกอย่างได้ ขนาดเจ้าตัวนี้ นี่ ขอบคุณครับ ตึน ฮึบตึน แตก อะ แล้ว นี่ นี่ปืน MP5 สังหารไปยี่สิบแปดคนอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ เอาอะไรวะเนี่ยโอเค ปืน MP5 ยิงไอ้วอนานแต่ยิงคนไม่นาน อุ้ย ตกใจหมด แป๊บนึงนะ เราจะหักหลังเขาเราจะหักหลังเขา เราจะ โอเคมันหักหลังเราก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องหักหลังมัน โอเค แตกแน่คนนั้น เฮ้ยไม่ตายเหรอ ไม่ตายเป็นไปได้ไง นี่ขนาดใช้ปืน Mp5 ยังไม่ตาย โอ้โห อึดจัดตลาดบอก อึดโคตร มันใช้โปรมันใช้โปรแกรม จี เอ็ม ปะเนี่ย ชุดก็เทพ อึดก็อึด เลย โอ้โห อึดจริง แตก โดนหัว โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยมากตอนนี้ ผ่านไปสิบสามนาที เราได้ เราเพิ่งได้ยี่สิบเก้าคิวเนี่ยนะ โอเค แตก แสดงว่ามีคนอยู่ตรงนั้นแน่นอน ดูนะ Trainkungจิตสัมผัสแก้ แก้ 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 มีแต่ลม โอเค ขอบคุณครับ เออ มีคนมาตรงนี้ไหม มันจะมีคนมาตรงนี้ไหม ไม่น่าจะมีละ เหลือสี่คน ใครจะมา ตึงตะดึงตะดึง จริงจัง Simulator ขอเงียบนะครับ เพื่อความตั้งใจ มา ผ่านช่วงจริงจัง Simulator มาแล้ว แล้วก็มาเล่นแบบปกติกันดีกว่า มา แย่งกากก่อนอันดับแรก แกล้งกากก่อนพ่อสอนไว้ แกล้งแบบกาก โอ้ คนคนกากเขาจะถือปืนวิ่งกันใช่ไหมโอเค เฮ้ย คนหายไปไหนหมด เหลือสี่คน แต่คนเหลือหนึ่งคนก็คือเรา เฮ้ย ฮัลโหล คนหายไปไหนหมด ยืนอะไรตรงนี้ สาม สอง หนึ่ง แล้วมันจะยืนนิ่งทำไม เออตายไปซะ อ้าวรอดชีวิตสามคน เฮ้ยเขาอยู่ไหนกัน ออกมาให้ปืน Mp5 ตีมือซะ ตีหัวซะ ปืน Mp5 รออยู่ไม่มีใครมาเลย อะไรเนี่ย อ่ะงั้นเราไปเล่นโหมดปกติกันเล่นดีกว่า ไม่ต้องฟรีสไตล์ละ ยิงซ้ำยิงซ้ำนี่ ดูเหมือนว่าห้องนี้บอทเพียบเลยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะใช่ไหมไม่ตอบหรอกนี่ต่อยเพื่อความเป็นต่อยเพื่อความไม่เป็นมิตรเออขอขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยขอขอหน่อย เออขอเหรียญหน่อยขอเหรียญหน่อย เออโอ้โหแจก นี่มันสายแจกของวะเนี่ย สายแจกของ gaming สายแจกของ gaming สายแจกของ gaming อะครับสายแจกของ gaming โหเราได้เงินมาคูณยี่สิบหลายอันเลยเนี่ย มาเลย ทีนี้แหละ เราจะใช้ปืน Mp5 ที่ผมโชว์ให้ดูในโหมดฟรีสไตล์ ไหนซิว่ามันจะเป็นยังไงในโหมดทั่วไปโอเค เราลงที่ไหนดี บอกเลย เออ ผมว่านะที่ที่มีเหมาะสำหรับการมีปืน Mp5 นั่นก็คือ ตรงเนี้ยแหละ โอเคเดี๋ยวเราก่อนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง เจอแล้วมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้ก็คือบมสกอบิมาสกินั่นเอง มันไปไหนแล้วนะ มีคนลงกับเราไหมโอเคไม่มีก็ยังดีนะ หมุนหมุนไปรอบๆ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 เออ เอาบ้านเอลแล้วกันนี่ลงหลังคาบ้านเอลเลย ไม่ใช่ผมไปลงวันนั้นนะโอเคหลังคาบ้านเอลหลังคาบ้านเอล เล่นมันแล้ว โอ้โหปืนลูกซองในตำนาน ปืนลูกซองนี้เป็นปืนลูกซองที่ไม่มีใครใช้ ทำไมบ้านเอลนี่ของน้อยจัง ปืนที่เราต้องการตอนนี้ก็คือ Mp5 อย่างที่คุณได้เห็นในโซนฟรีสไตล์ Mp5 มีประโยชน์มาก และบีมาสกิเป็นจุดฟาร์มที่ดี เพราะมีบ้านหลายหลังจบ ฟาร์มาอีกแล้วเหรอเกมไม่มีกระสุน อุ้ยโอเค ไปเลย เอาบักอีกแล้วเหรอ โอเคมา back is real back is real right ตอนนี้เราเข้ามาเจอดาบคาตานะ เออ แล้วก็เจอลูกซองอย่างนั้นเหรอ แล้วเจอลูกซองอย่างนั้นเหรอ แล้วเจอลูกซองอย่างนั้นเหรอ แล้วก็เจอหมวกเลเวลสามโอเค แล้วก็อันนี้โอเค โอ้โห บิมาสกิ บิมาสกิ ตอนนี้พร้อมรบแล้วเหลือแค่ชุดเกราะ อย่างเดียวเหลือแค่ชุดเกราะอย่างเดียวที่ตอนนี้ยังไม่มีเลย โอเค พูดถึงชุดเกราะมันก็มาเลยเว้ย เออ เออกระเป๋าเลเวลสอง magazine อ่ะเอามา เอามาให้หมด เอามาให้หมด เอามาให้หมดแล้วตอนนี้ มา บ้านเอลบ้านเอล ตอนนี้แบบฟาร์มของ ฟาร์มของแบบนี้ไม่มีใครใช่ เดี๋ยวนี้มันบ้านเอลหลังเดิมปะเนี่ยใช่นี่มันบ้านเอลหลังเดิม แล้วแต่ขึ้นมาเพื่อ โอเค ลงก็ได้ ฮึหมีขนอยู่ข้างบน หมีขนอยู่ข้างบน หมีขนอยู่ข้างบน เราจะใช้ฟาร์มาร์ท แล้วมันก็มาแล้วด้วย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ช่วง ทำบั๊กแก้เบื่อ หนึ่งเลยให้เราหยิบกระทะมาแล้วก็เข้าไปในอุ้ยอุ้ยเกือบเข้าไปแล้ว ให้เราเข้าไปใน React Zone นั่นเอง มาพอเราเข้ามาเร็วนะแล้วก็เอากระทะไปตีคนล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือให้เราเอากระทะห้อยหลังไว้แป๊บนึงแล้วกูจะเอาห้อยหลังยังไง เออจริงด้วยแล้วเราจะเอาห้อยหลังยังไงโอ้ยเราไปเอาของอย่างอื่นมาก่อน ก็ให้กระทะมันห้อยหลังนั่นเอง นะโอเค ก่อนอื่นเราเอาปืนปืนไหนก็ปืนไหนก็ได้แล้วก็หยิบกระทะมา อึ๊บโอเคพอเราหยิบสองอันนี้มาปุ๊บ อ่ะได้เลยใช่ไหม แล้วก็เข้าไป เข้าผิดอีกแล้ว แล้วก็เข้าไปใน React Zone อ่ะพอเราเข้ามาแล้วนะ แล้วก็หารถรถต่างๆอย่างเช่นรถนี้เลย ให้เราขับรถ แล้วก็ อ๋อ เออรถบิ๊กฟุตมีไหมครับ ไม่มีครับ เออแถวนี้มีรถบิ๊กฟุตไหม รถตุ๊กตุ๊กก็ มีนะ รถตุ๊กตุ๊กมีไหมรถตุ๊กตุ๊กมีไหมรถตุ๊กตุ๊กมีไหม รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กมีไหม สรุปคือไม่มีอะไรที่สามารถทำบั๊กได้ แต่ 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 ตา แต่ เราสามารถทำอะไรได้โอเคตามผมมานะ ตามผมมา เติบเติบเติบ มีอะไรที่เราทำได้ก็มีแค่อย่างเดียวนั่นแหละ และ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 คืออะไรก็ไม่รู้ เราเล่นมาให้เรากระโดดขึ้นไปบนยัง บอกให้เรากระโดดขึ้นไปบนนั้นค่ะ กระโดดเลยยัง หุยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยการนี้จะกระโดดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เอ้ย ไม่ต้องทำจบล้อเล่น มาแล้วก็ ให้เรามาตรงนี้ เจ็บไม่ได้กดซูม เออให้เราขึ้นไปขึ้นไปอึ๊บอึ๊บ อ่า พอเรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บ แผนการชั่วๆก็เริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยแหละครับวิธีการออกนอกโซน เนี่ยแหละวิธีการออกนอกโซนเป็นไง ดูนะครับ ละครผมน่าๆเห็นตัวละครผมไหมนะ เรียกโซนนะครับผมอยู่นอกโซนแล้วตอนนี้ ครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่นอกโซนนะครับ ก็เนี่ยแหละวิธีการอยู่นอกโซน <laughs> มาเป็นลิงปีนต้นไม้ดีกว่า เจ็บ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  มาเป็นลิงปีนต้นไม้ดีกว่าเจ็บเจ็บเจ็บ นี่มาเป็นลิงแคะต้นไม้ ดูนี่คือลิงแคะต้นไม้ จริงๆไอ้กระทะกับปืน Mp5 นี่ไม่ต้องเอามาก็ได้นะ ว้าวบรรยากาศข้างนอกโซนนี่มันสวยจริงๆเลย โอเคไปเลยไปเลย มา แม่ ทำไมมันช้าจังเลย สามสองหนึ่ง ยิงปืนจะลองยิงปืนจะลองออกนอกโซนได้แล้วเว้ยออกนอกโซนได้แล้วเว้ยยู ยูยูตีกระทะ วู้นั่นแหละ น้ำแต่สถานีก็ไม่ลึก ดูนะไม่ลึกแต่ถ้าเราไปไกลมันจะลึกถูก ตอนนี้ว่ายน้ำไม่ได้แสดงว่าเราต้องใช้เตะ โอเค ฟืบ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  จบ bye bye ฮอลิบัน